สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโอกำลังหามะม่วงกิน อยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเราไปตามหากันเลย ตอนนี้นะคะโอกำลังอยู่ที่สวนที่บ้านแฟนโอนะ เขาทำสวนดอกมะลินะคะ ดูกัน อ๋อ ตอนนี้ดอกไม่ค่อยมีนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตก ดอกมันก็จะร่วงเยอะ เดี๋ยว อุ๊ย เจอมะม่วงแล้ว เดี๋ยวไปดูมะม่วงกัน นี่คือมะม่วงที่โอตามหาอยู่นะคะ เราจะเก็บยังไงอ่ะ เยอะมากเลย เก็บไงอ่ะ เปรี้ยวไหมเนี่ย มองไม่เห็น เปรี้ยวปากเลยค่ะ อันนี้มันยังเล็กเกินไปนะ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆดีกว่า โห ตอนนี้ ดูสิคะ ไม่มีคนกินค่ะมะม่วง ก็เลยร่วงเต็มพื้นแบบนี้นะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ไม่มีการใส่ปงใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ เดี๋ยวเก็บตามต้นอย่างไงกัน เดี๋ยวไปชิมก่อนว่าอร่อยไหม เพราะลูกนี้ไม่เคยกินอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค เดี๋ยวโอไปเก็บก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องไปทรงไปสอย เห็นอะไรนั่นไหม เห็นอะไรนั่นหรือเปล่า <laughs> เขารอฉันอยู่ ฉันก็ต้องไปสอย เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นป่าหมดเลยตรงนี้ มีตัวอะไรไหม ไม่มีนะ มะม่วงจ๋า โอมาแล้ว ไปลูกเดียวก่อนนะ อุ้ย ท่าทางจะเปรี้ยวมาก เอาไปลูกเดียวก่อน ลูกเดียวก่อน กินคนเดียว ทำลูกเดียวก่อน จะเปรี้ยวไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงนะคะ สวยมาก ปะ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มกินนะจ๊ะ น้ำตาลพริกนะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง นิดเดียวพอ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำปลา
ไปเลย
จ้า พอผสมกันแล้วนะคะ ก็คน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 ให้มันเข้ากัน เห็นแล้วน้ำลายไหล เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำปลาหวานง่ายๆเลยนะคะ สามารถทำกินเองได้ ขออนุญาตจัดจานแบบไม่สวยงามนะ เพราะกินคนเดียวค่ะ ไม่อยากเอามาเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง พร้อมกับชานมไข่มุก นี่ อร่อยมากเจ้านี้ เดี๋ยวของหวานกับของคาวพร้อมกันทีเดียวเลยจ้า ต้องคนเยอะๆจ้า คนเข้าไปให้น้ำมันซึมเข้าไป อืม ไม่มีขากล้องก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ อืม เปรี้ยวมาก อืม ให้ดูน้ำจิ้มค่ะ อืม กินแบบบ้านๆนี่นะจ๊ะ อืม อืม น้ำดอกไม้ อันนี้แฟนบอกเป็นน้ำดอกไม้นะคะ มะม่วง ที่บ้านแฟนจะมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ที่ได้ไป ตอนนี้นะคะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ <laughs> อากาศโอเคเลยค่ะ ร่มรื่น เผ็ดฟันเลยอะ เดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าจะมีอะไรมาทำให้กินกัน ช่องโอก็จะมีความหลากหลายนิดนึงนะคะ ทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งสาระความรู้อะไรอย่างเงี้ย คือทำเองด้วยมือถ่ายด้วยโทรศัพท์ ก็ต้องขออภัยทั้งเสียงทั้งภาพนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลาไปกับน้องมะม่วงนะคะ บ๊ายบายค่ะ